สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้เราก็มาเรียนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เรายังอยู่ในเรื่องของพระธรรมนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ ค่ะเมื่อคลิปที่แล้วนะคะที่ teacher ให้นักเรียนทำแบบทดสอบไปนะคะ นักเรียนที่ส่งมาให้ teacher แล้วนะคะ ในระดับ 90% นะคะที่นักเรียนสามารถสอบผ่านนะคะ ที่ในเกณฑ์ที่ teacher ตั้งไว้สำหรับอีก 10% ก็คือนักเรียนที่ยังไม่ได้ส่ง teacher นะคะ นักเรียนไปทบทวนนะคะ แล้วนักเรียนก็ไปทำแบบทดสอบเพื่อที่จะส่งให้ teacher ด้วยนะคะ เพราะ teacher ต้องเก็บคะแนนนักเรียนนะคะ ถ้านักเรียนไม่ส่ง teacher ก็ไม่มีคะแนนให้นะคะ ตัวชี้วัด แสดงความเคารพพระรัตนตรัย ปฏิบัติตามไตรสิกขาและหลักธรรมโอวาท3ในพระพุทธศาสนาหรือหลักธรรมของศาสนาที่ตนนับถือ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียน teacher ก็จะมาขึ้นเรื่องพุทธคุณ3นะคะนักเรียน เรามาดูกันก่อนนะคะ ว่ารายละเอียดของพุทธคุณ3เป็นยังไงนะคะ พระพุทธเจ้ามีพระคุณที่ยิ่งใหญ่ต่อชาวโลกมากเลยนะคะ แม้ว่าพระองค์จะเสด็จปรินิพพานไปแล้วนะคะ กี่ปีแล้วจำได้ไหมคะ 2,564 ปีแล้วนะคะ แต่ชาวโลกที่นับถือศาสนาพุทธก็ยังนำพระคุณของพระองค์มาเป็นบทสวดมนต์เพื่อระลึกถึงอยู่ทุกค่ำเช้านะคะ พุทธคุณก็คือพุทธคุณหมายถึง คุณความดีของพระพุทธเจ้าตามบทสวดมนต์ที่ขึ้นต้นว่าอิติปิโสภควา นะคะ มีพุทธคุณอยู่9ประการ แต่เมื่อสรุปย่อลงจะได้แค่3ประการเท่านั้นนะคะ เราจึงเรียกว่าพุทธคุณ3ค่ะเรามาดูพุทธคุณข้อที่1กันนะคะ ก็คือพระวิสุทธิคุณคืออะไร พระวิสุทธิคุณก็คือคุณความดีด้านความบริสุทธิ์ทางกายทางวาจาและทางใจของพระพุทธเจ้านะคะ พระองค์ได้ทรงกำจัดกิเลสนะคะ ซึ่งได้แก่ความโลภความโกรธและความหลงออกจากจิตใจจนสะอาดหมดจดนะคะ อันนี้คือพุทธคุณข้อที่1ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะเรามาดูพุทธคุณข้อที่2กันนะก็คือพระปัญญาคุณนะคะพระปัญญาคุณคืออะไร พระปัญญาคุณก็คือคุณความดีของพระพุทธเจ้าที่ได้ทรงภาคเพียรและแสวงหาจนค้นพบสัจธรรม4ประการก็ได้แก่นะคะเรียกว่า อริยสัจสี่ได้แก่อะไรบ้างคะจำได้ไหม1คือทุกข์2สมุทัย3นิโรธและ4คืออะไรคะ มรรคนะคะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอริยสัจสี่ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะมาดูพุทธคุณข้อที่3กันก็คือพระกรุณาคุณนะคะพระกรุณาคุณคืออะไร นะคะก็คือคุณความดีด้านความมีเมตตาเมื่อพระพุทธเจ้าทรงใช้ปัญญาศึกษาค้นคว้านะคะและทดลองจนตรัสรู้เองโดยชอบและมีความบริสุทธิ์และสะอาดหมดจดแล้วพระองค์ทรงมีพระกรุณาคุณ ทรงทำไมคะนำหลักธรรมที่ทรงค้นพบไปเผยแพร่นะคะสั่งสอนให้กับผู้อื่นให้รู้และปฏิบัติตามนะคะนี่ก็คือพุทธคุณข้อที่3ค่ะสำหรับเมื่อกี้เราก็ได้เรียนเกี่ยวกับพุทธคุณไปแล้วนะคะ วันนี้ก็มาต่อด้วยหลักกรรมนะคะ คำว่ากรรมตามหลักพระพุทธศาสนานะคะหมายถึงการกระทำที่มีเจตนาหรือจงใจ นะคะอย่างเช่นนักเรียนมาดูขุดหลุมพรางเพื่อดักสัตว์ให้ลงไปตายอย่างนี้ถือว่าเป็นกรรมนะคะเป็นกรรมแต่ถ้าขุดบ่อน้ำไว้ใช้เราคะเอาไว้ใช้เองแล้วสัตว์ ดันตกลงไปตายเองนะคะอย่างนี้ถือว่าไม่เป็นกรรมเพราะไม่มีใช่ไหมคะไม่มีเจตนาที่จะฆ่าสัตว์นะคะเราขุดบ่อไว้ทำอะไรไว้ใช้น้ำนะคะเราไม่ได้มีเจตนาที่จะให้สัตว์นะคะลงไปตายนะคะอันนี้ถือว่าไม่เป็นกรรม นักเรียนมาดูประเภทของกรรมนะคะนักเรียนกรรมมี2ประเภทด้วยกันก็คือกรรมดีและกรรมชั่วนะคะนักเรียนมาดูกรรมดีก่อนนะคะกรรมดีหมายถึงอะไร กรรมดีก็หมายถึงการกระทำความดีนะคะการกระทำความดี ทำแล้วตนเองมีความสุข ผู้อื่นไม่เดือดร้อน ผู้รู้ก็ยกย่องสรรเสริญการกระทำนั้นอย่างเช่น การทำบุญให้ทาน การรักษาศีลฝึกสมาธิ การประกอบอาชีพที่สุจริต การพูดจาไพเราะอ่อนหวาน การมีสัมมาคารวะกับผู้ใหญ่นะคะ อันนี้เขาเรียกว่ากรรมดี ต่อไปนะคะมาดูกรรมชั่ว กรรมชั่วหมายถึงการกระทำความชั่ว ทำแล้วตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน ไม่มีความสุข ผู้รู้ทั้งหลายก็ตำหนิติเตียนการกระทำนั้น อย่างเช่น การทำร้ายผู้อื่น การลักขโมย การพูดจาหยาบคาย การไม่เคารพยำ ค่ะสำหรับเมื่อสักครู่นะคะ เราก็เรียนประเภทของกรรมไปแล้ว ต่อไปนะคะมาดูผลของกรรมกันนะ กรรมดีและกรรมชั่วบางครั้งนะคะ นักเรียนเกิดผลเห็นทันตา บางครั้งเกิดผลช้า จึงไม่ควรรีบสรุปว่าทำดีได้ดี หรือทำชั่วได้ดีนะคะ และต้องตีความให้เข้าใจว่าได้ดีนั้นคือได้อะไร มาดูกันนะคะ ไม่ควรเอาวัตถุสิ่งของอย่างเช่นตำแหน่งเงินทองหรือการมีหน้ามีตาในสังคมมาเป็นเกณฑ์ในการตัดสิน สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เราทำ ดีเมื่อใดเรารู้สึกสบายกายสบายใจใช่ไหมคะ มีความสุข แสดงว่าได้รับผลของกรรมดีแล้ว หากทำชั่วแม้ไม่มีใครรู้ ก็จะวิตกกังวล กลัวว่าคนอื่นจะรู้ จะทำให้เราทุกข์ร้อนจิตใจนะคะ อยู่ไม่สงบ นั่นก็แสดงว่าได้รับผลของกรรมชั่วแล้วนะคะ อย่างเช่นการพูดโกหกนะคะ หรือการขโมยสิ่งของของผู้อื่น ถึงคนอื่นไม่รู้ แต่เรารู้อยู่แก่ใจตัวเองใช่ไหมคะ เราก็จะมีความกังวลกระวาย โอ๊ย ใครเห็นบ้างนะ เรารู้อยู่ตัวเองดังนั้น ถ้าเราไม่อยากจะทุกข์กายทุกข์ใจ เราต้องมีทำยังไงคะลูก ประพฤตินะคะ ไม่ขโมย ไม่ทำความชั่วต่างๆเลยนะคะ เราถึงจะมีความสุขและอยู่ร่วมกับเพื่อนได้นะคะ อยู่ร่วมในสังคมได้สบายมากเลย ผลของกรรมนะคะก็สรุปได้เป็น2ลักษณะก็ได้แก่ผลของกรรมที่เกิดขึ้นทันทีผู้กระทำความดีนะคะผู้กระทำกรรมดีจะมีความสบายใจปลื้มใจสุขใจที่ตนได้ทำความดีอย่างเช่นเก็บเงินได้และส่งคืนเจ้าของนะคะส่วนผู้ที่กระทำความชั่วก็จะมีความทุกข์ใจหวาดระแวงกลัวว่าคนอื่นจะรู้อย่างเช่นไปขโมยสิ่งของผู้อื่นนะคะกลัวเขาจะรู้กลัวโดนตำรวจจับจิตใจจะ ต่อไปนะคะมาดูผลของกรรมที่เกิดขึ้นภายหลังผู้ที่ทำกรรมดี จะมีความก้าวหน้ามีความเจริญในด้านการงานอาชีพนะคะได้รับการยกย่องจากคนทั่วไป ส่วนผู้ที่ทำกรรมชั่วก็จะถูกสังคมลงโทษไม่มีคนอยากคบด้วยหรืออาจจะถูกดำเนินคดีติดคุกติดตารางได้นะคะ เรามาสรุปประเภทของกรรมกันนะคะกรรมก็มีการจำแนกออกได้หลายประเภทนะคะถ้าจำแนกตามมูลเหตุของการกระทำก็สามารถจำแนกได้2ประเภทก็คือกุศลกรรมหรือว่ากรรมดีนะคะคือการกระทำที่มีมูลเหตุที่ดี ข้อที่2อกุศลกรรมหรือกรรมชั่วนะคะก็คือการกระทำที่มีมูลเหตุที่ไม่ดีถ้าจำแนกตามการแสดงออกนะคะก็สามารถจำแนกได้3ประเภทด้วยกันก็คือกายกรรมการกระทำทางกายการกระทำทางกายก็คือการชกต่อย ตบตีกันนะคะ เขาเรียกว่าการกระทำทางกายส่วนวจีกรรมก็คือการกระทำทางวาจาอย่างเช่นการพูดจาแดกดานพูดจาไม่ไพเราะนะคะ ข้อที่3ก็คือมโนกรรมการกระทำทางใจนะคะการกระทำทางใจการกระทำทางจิตใจนะคะอย่างเช่นการล้อเลียนกันนะคะเลียนแบบ การล้อเลียนพ่อแม่การล้อเลียนรูปร่างหน้าตาเพื่อนนะคะอันนี้เขาเรียกว่าการกระทำทำไมคะ อาจจะพูดทางวาจาแต่ทำให้มีผลกระทบทางจิตใจต่อคนอื่นเขานะคะดังนั้น นักเรียนนะคะต้องทำไมคะประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นทำไมลูกคนดีนะคะอยู่ในกรรมที่ดีเราจะไม่ทำกรรมชั่วนะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะเราได้เรียนไปเรียบร้อยแล้วเกี่ยวกับอะไรนะคะพุทธคุณใช่ไหมคะพุทธคุณ3แล้วก็ประเภทของกรรมนะคะดังนั้นเราก็มาทำแบบฝึกหัดกันวันนี้ที่จะให้4หน้าเลยนะคะแต่ถามว่ายากไหมไม่ยากค่ะนะคะนักเรียนสามารถไปอ่านในหนังสือนะคะได้ แล้วมาทำแบบฝึกหัด4หน้านะคะ ส่งให้ teacher เหมือนเดิมเลยค่ะ ส่งในไลน์นะคะ ในอัลบั้มแล้วส่งให้ teacher ให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยว teacher ก็จะมีการเช็คให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ และ teacher ขอย้ำนักเรียนที่ยังไม่ไปทำแบบทดสอบนะคะ นักเรียนไปทำด้วย นั่นคือคะแนนของนักเรียนที่จะต้องได้นะคะ ถ้านักเรียนไม่ทำ teacher ก็ไม่สามารถที่จะเอาคะแนนตรงไหนมาใส่ให้นักเรียนได้นะคะ ตอนนี้เราถือว่าเราเป็นการเรียนปกติแล้วนะคะ แต่เราไม่สามารถมาเรียนด้วยกันได้ เพราะว่าอยู่ในช่วงที่โควิดระบาดหนักมากเลยสำหรับพื้นที่บ้านของเรานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ teacher ขอจบการสอนเพียงแค่นี้ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ